ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือให้แดนเซอร์สวยๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อันนี้ลูกหลานชาวเพชรบุรีแจ็คกี้แดน
ค่ะ อ๋อก็อยู่
ก็อยู่เพชรบุรีนี่แหละ นะครับผม
ค่ะทีมงานต้นข้าวอยู่ใกล้ๆนี่เองหัวหิน
นี่ ครับ
นะคะใช่ไหม
ถือว่าใกล้ๆเนาะ
ก็ใกล้ๆกัน
อ่านะครับผมกับความสุขในช่วงนี้แล้วกัน
หมายถึงเรียกหนูใช่ปะอ๋อเรียกคุณพ่อเรียกหนู
<laughs> เอา
คือว่า แม่แม่ด้านหน้าเวทีค่ะเวลามอบรางวัลต้องบอกชื่อนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ย เขาเขายื่นให้หนูเงี้ยป้าแจงก็วิ่งไปรับนะคะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นการแย่งกันไงคะ โดนอย่างพี่ม่อนอย่างเงี้ย ทำไมได้สองอันนะ อ๋อของป้าแจงแล้วทำไมป้าแจงไม่ถืออะ
เออ <laughs>
ถือของหนูทำไมของหนูเอามาดิ โธ่ แล้วของตัวเองให้คนอื่นของคนอื่นเอาไป
เนี่ยป้าแจงไปแกะสักพวงนึงต้นข้าวก็ไม่รู้หรอกจำไม่ได้หรอกแอบไปแกะมาสักพวง
กลับด้านกลับด้าน อะไรนะคะ จริงจำไม่ได้ พี่ปิงมีคนว่าต้นข้าว บอกทำไมไม่ใส่มาลัย
อ่า
ทำไมให้ถือ
นี่
หนูขออนุญาตบอกเหตุผลเลยนะคะ
ว่า
เพราะว่ามาลัยมีหลายกลุ่มหลายคนนะคะ
ครับ
ที่รักหนูเอ็นดูหนูนะคะซึ่งมีหลายพวงแล้วหนูก็อยากให้ชื่อเขาเนี่ยอยู่ไปสักแป๊บหนึ่ง
ถูกต้อง อ่า ครับ
เพราะเวลาถ้าคล้องอีกอันหนึ่งเนี่ยก็จะทับชื่อนะเราก็จะทยอยคล้องและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยหนูไม่สามารถคล้องเองได้เพราะว่ามันโดนมันโดนหน้าหนูมันโดนผม
เนี่ยได้แบบพี่เนี่ยสบายใจเสียทรงเนี่ยคนเดียวเลย เนี่ยอันเดียวคนเดียวเด่นๆไม่ต้องทับกับใครเลย
ก็มีหลายอันก็ไม่อยากจะคุยหรอก
<laughs> นี่ครับ
อะไรของเขา
<laughs> เนาะ
พี่บุญยฤทธิ์พ่อชัย
นี่
ทีมงานมาไหมคะ มาคุณนิวบอกว่าให้ standby ข้างเวที ซ้ายมือนิดหนึ่ง
ครับ
ข้างหลังจ้า เห็นต้นข้าวไหมจ้า
อ่ะ
ไม่เห็นซะแล้วเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย ไหนยกมือได้ยินเสียงไหม ไม่มีใครยกด้วยไม่ได้ยิน
ได้ยินสิ มีด้านหลังนู่นน่ะ
ไม่ได้ยินเสียงแล้วก็ไม่เห็นหน้าด้วย
เราน่าจะมองไม่เห็นแล้วแหละท่านดูแล้วเนี่ย
ตาสายตา
แม่ก็ยกมือสะบัดมือแทบจะหลุดแล้วนะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวหนูมอบเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่ง และเดี๋ยวหนู อยากให้แฟนเพลงด้านหลังเนี่ย
อ่า
ได้เห็นชัดๆนะคะ
ครับ
เดี๋ยวหนูบินไปหา
อ่า
บินไปดีกว่าไหม
แม่แม่เตรียมตัวยึดนะครับผม
แบบใหม่แบบสับบินไปนะคะ
อ่านะครับ
พี่ต้าเดินไปกับหนูไหม ไปโอเค
<laughs>
พี่แดนเซอร์ไปกับหนูไหม ไปโอเค แม่แม่ด้านหลังจ๋า หนูกลัวแม่แม่ไม่เห็นหนูอ่ะมันแม่แม่นั่งอะค่ะแต่หนูเดินไปหานะคะไปเลยไหมคะ ไปเลย ลงทางไหนทางนี้ หนูลงหนูลงได้นะ ลงทางนี้เหรอ
เนี่ยเนี่ยแม่แดงอุ้มก็ได้แม่แดงอุ้มได้
ตายละ ลังเลอ่ะ กลัวขาหัก ขึ้นรถตู้เลยนะกลับบ้านเลยนะ มีสิทธิ์หวงเห็นข้าควงคนอื่น เจ็บช้ำกล้ำกลืนต้องนอนสะอื้นเดียวดาย รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน ตัดอกตัดใจ ไม่คิดแย่งแฟนใครหรอกนะ อยากบอกว่ารัก รักเธอสักหมื่นพันครั้ง สิ่งที่รับฟังมีเพียงเทวดา ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า แต่หากวันใดรักเธอไม่สมปรารถนา บังเอิญเลิกราช่วยมาตั้งตา ฉันที เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะทิ้งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามหน้าประตูได้ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล เธอ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่ น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จับแก้มย่านีบ้างก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็อยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะทิ้งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ที่นั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นย เฝ้าหน้าประตูได้ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ ขอบคุณจ้า
พี่กะอยู่แล้วแหละ